ขอบคุณค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
อุ้ยไม่อยากเสียเวลากับขอทานอย่างแกละ
ทำบุญทำทานหน่อยค่ะบาทสองบาทก็ได้ค่ะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะทำบุญทำทานหน่อยค่ะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เจริญนะคะหนู ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ บาทสองบาทก็ได้ค่ะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
อีเจออีกแล้วพวกขอทาน
คุณขอเงินหน่อยค่ะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
ใครจะไปกล้าให้แกยะ ฉันถามแกเลยนะ ทุกวันเนี้ยทำไมแกไม่หางานทำที่สุจริต
คือหนูไม่มีเงินลงทุนจะไปทำอะไรเลยค่ะ
เฮ้ยไม่อยากเสียเวลากับขอทานอย่างแกละ
ฮัลโหลตัวเองแป๊บนึงนะ กำลังจะเข้าไปแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล
ทำบุญทำทานหน่อยนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
ฮัลโหลแป๊บนึงนะ นี่อะไรของเธอเนี่ย
ทำบุญทำทานหน่อยค่ะ บาทสองบาทก็ได้ค่ะ วันนี้ทั้งวันฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ ขอเงินหน่อยนะคะสงสารคนจนหน่อยค่ะ
ไอ้ตังอ่ะฉันก็มีหรอกนะ แต่ฉันไม่ให้คนอย่างเธอหรอก
เออไม่ให้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ดีมากจ้ะที่ไม่ตื้อฉัน
อ๋อ มาขอทานเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ มาตั้งแต่เช้าแล้วยังได้แค่นี้อยู่เลย ไม่ตังค์ไม่พอกินข้าวนั่นเลยค่ะ
อืม เราคนไทยเหมือนกัน เดี๋ยวเราช่วยนะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า นี่เธอ เธอเอาไปกินข้าวเลยนะ100 บาท
เฮ้ย100 บาทเลยนะคะ ดีใจมากๆเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีจ้ะ งั้นเราไปแล้วนะ
เจริญเจริญนะคะ
น้ำใจเพียงเล็กน้อย สามารถสร้างรอยยิ้มได้นะคะ อย่าลืมทำความดีด้วยการแบ่งปัน สวัสดีค่ะ